สวัสดีค่ะทุกคนที่พบกับเซนอีกแล้ว วันนี้เซนจะมาพูดถึง first impression หลังจากที่เซนซื้อสกินแคร์2ตัวนี้มาเนาะซึ่งเซนโพสไว้ในสตอรี่เวลาอ่านเดี๋ยวเซนจะเปิดเอาไว้ปิ้งอ่ะ โอเคก็จะเป็นแบบว่าสตอรี่ประมาณนี้เนาะซึ่งหลังเซนใช้สองตัวที่ใช้ใน morning routine หมดแล้วเนาะเซนก็ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบว่าวิตามินซีตัวไหนดีบังเอิญไปเจอตัวนี้พอดีเลยเนาะเซนก็เลยแบบว่าอยากได้มาใช้พอดีนั่นก็คือ Ample N VC Shot ซึ่งตัวเนี้ยเซนคิดว่าแบบ ราคามัน100มิลลิลิตรซื้อมาในราคา800 900 ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะคุ้มค่า ด้วยความที่มันเป็น VC Shot เนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีวิตามิน B3 เนาะที่ช่วยแบบว่าลดรอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้เซนใช้มาได้ประมาณเดี๋ยวก่อนเซนซื้อมาประมาณวัน ตอนนี้ก็ใช้ได้มาประมาณ 4 วันแล้วนะเซนจะมาพูดถึง first impression ของน้องตัวนี้เนาะซึ่ง first impression ของเซนหลังจากที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าเซนแนะนำว่าให้ใช้เป็นตอนกลางคืนมากกว่าเนาะเพราะว่าด้วยความที่นะมันจะแบบว่าแบบรู้สึกว่ามันเหนอะหนะหน้ามันเคลือบหน้าอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าที่เซนทดลองเนี่ยเซนอยากลองเป็นตอนเช้ากับกลางวันเพราะเนื่องจากว่าตอนเช้าตอนเนี้ยเซนไม่ได้ออกไปไหนเนาะเซนเลยอยากใช้ในตอนเช้าเพราะว่าโควิดกำลังพรั่งพรูค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบบดูเคลือบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันดูแบบเหนอะหนะหน้าไปนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบแต่คือแบบว่า feeling การใช้มันก็แบบว่ามันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันก็ดูแบบ bright ขึ้นนะสำหรับเซนนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็คือแบบหน้าก็จะแบบดำๆนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ก็หน้าดูกระจ่างใสไม่ได้หมายความว่าขาวนะกระจ่างใสไม่ได้หมายความว่าขาวนะคะหลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่จะติดเรื่องตรงความหนืดของมันนี่แหละความหนืดความแบบความเคลือบหน้าอะไรของมันอย่างเงี้ยเซนก็แบบไม่ค่อยชอบอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่า เรื่องอย่างอื่นก็โอเคเป็นแบบในข้อที่เซนรับได้แต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่านะตัวที่2เนี่ยจะเป็น eye cream ของ Garnier เนาะ ซึ่งก็ เซนใช้มาประมาณตอนนี้ก็4วันเหมือนกันเนาะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นผลขนาดนั้นเนาะใน4วันเนี่ยเพราะว่าเขาเคลมมาว่า28วันเนี่ยจะแบบรู้สึกว่าใต้ตาเนี่ยแบบจางลงเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งใช้ได้4วันเองก็ขอแบบว่าใช้ไปเรื่อยๆแต่ว่าในรายการของหนูทดลองที่เซนใช้2ตัวนี้เนาะก็จะ ทดลองไป14วันซึ่งก็ไม่รู้ว่า14วันนั้นจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า14วันถ้าเกิดมันกระจ่างใสขึ้นก็โอเคแล้วนะแบบนิดเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าด้วยความที่14วันมันก็แบบว่าระยะเวลาเร็วนิดนึงเนาะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ first impression ในตรงนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวราคาเซนจะใส่ไว้ในใต้ description ด้านล่างนะคะก็ไปละค่ะบ๊ายบายเด้อ